โอเคนะครับผม ใช้งานจริงนะครับ เอาละครับหลังจากที่เมื่อกี้เราทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วทำการเก็บสายไฟเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเราติดตั้งถูกต้องนะครับเวลาเราออนกุญแจขึ้นมานะครับ ตัวไมค์ก็จะทำงาน ครบเต็มระบบนะครับผมดูนะครับ นี่นะฮะโอ้โหรอๆเลยนะครับวัดรอบกวดเร็วนะครับ หน้าจอสวยสดนะฮะสีสวยสดงดงามเลยนะครับ ยังไม่พอนะหน้าจอตัวนี้ยังเปลี่ยนสีได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับตั้งค่าอย่างไรบ้างครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับแต่แล้วก็มาดูกันต่อเลยครับ ตัวเข็มข้างล่างนะครับอันนี้คือเป็นการบอกค่าวัดน้ำมันนะครับ นะครับตอนนี้ลูกค้าเขาเติมน้ำมันเต็มถังนะครับค่าน้ำมันนะอาจจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะเพราะว่าของเดิมเป็นไมล์เข็มตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับแต่ก็คือใกล้เคียงมากครับนี่ครับตอนนี้คือคันนี้นะครับลูกค้าเติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนะเรามาดูใต้ถังนะครับ มาดูกันเลยเปิดถังน้ำมันดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เต็มเลยฮะล้นถังเลยนะครับ โอเคนะครับมาต่อเลย คำถามที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากพี่ใส่แล้ว วัดรอบใช้ได้ไหมครับใช้งานได้จริงไหม ถ้าเกิดนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้จริงครับวัดรอบตรงนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้าอยากใช้งานได้จริงก็ต้องซื้อของ alonza นะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะครับดูครับ มาดูเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นเข็มวัดรอบ RPM นะครับเห็นไหมมีเข็มขึ้นแล้วนะครับ เป็น เข็มดิจิตอลนะครับ ผมลองเบิ้ลดูนะครับ นี่นะครับวัดรอบกดเร็วนะครับตรงนะครับผมค่อยๆกอคันเร่งนะครับ โอเคนะครับผมนี่นะใช้งานได้จริงนะครับ โอเคแล้วฟังก์ชันจอมีอะไรอีกนะครับ มาเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้ให้ต่อเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับหลายเฉดสีเลยนะครับวิธีการตั้งค่าหรือการเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนสีหน้าจอนะครับแล้วก็ตั้งเวลานะครับ กดตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ มันจะมีปุ่มดำๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับปุ่ม รีเซ็ตตรงนี้นะครับปุ่มเช็คตรงอย่างนะครับให้เรากดปุ่มค้างไว้นะครับดูนะครับถ้ากดแค่กดแล้วเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนตั้งดูทิปเวลาครับทิปนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้เรากดค้างไว้นะครับผมกดค้างไว้เลยนะครับ พอเรากดค้างเห็นไหมครับตัวหนังสือจะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมอักษรจะเปลี่ยนให้เรากดนี้อีกหนึ่งครั้งครับกดไปเรื่อยๆครับมันจะวนเปลี่ยนสีครับ นี่ครับวนสีไปเรื่อยครับตามสีที่ความชอบเลยครับโอ้โหหล่อๆเลยครับ นี่ฮะหล่อๆเลย ครับถ้าเกิดเราชอบสีไหนเราก็หยุดเลยครับแล้วก็กดค้างไว้อีกทีนึงนะครับ นี่พอค้างอีกทีนึงจะเป็นการตั้งเวลานะครับตอนนี้ก็กดตัวนี้วนไปอีกทีครับวนเนี้ย ครับเห็นตัวเลขเปลี่ยนไหมครับ เราก็ดูว่าตอนนี้เรา เวลากี่โมงนะครับก็ตั้งไปเลยเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วครับเราก็กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้นะครับ กล้องมันชัดเลยกดค้างไว้เห็นไหมครับเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เป็น นาทีนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนไปครับพอเราเสร็จแล้วกดบนไปครับกดบนไปเลยกดค้างไว้เลยครับ ตัวนี้คือตั้งค่ากิโลนะครับเป็นไมล์กับกิโลนะครับแล้วก็กดถ้าเราไม่เอากดค้างไว้ครับ โอเคเสร็จแล้วครับพอเสร็จแล้วก็ปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่อีกทีครับ โอเคนะครับรอเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูครับว่ากิโลนะครับขึ้นหรือเปล่าตรงเปล่าครับ โอเคครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดนะเห็นคลิปนี้ครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้เลยนะครับ วันนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับสอบถามได้เลยนะครับผมที่ Alonza Thailand นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ